ขององค์ฟ้านเรศ
นี่พนาราย
ทหารทุกคนต้องทำการประลอง
เดี๋ยวคอยดูลูกเราประลองนะเดี๋ยวเชียร์ลูกด้วยตอนนี้ลูกอยู่ฝั่งขวา
ให้เมียคอยดูลูกเมียก็ตาบอด แต่แล้วการประลองก็เริ่มขึ้นอ้าวทางเลยเป็นฝ่ายแพ้ก็โดนตบหน้า
เจ็บจังเลย ชนะไปหนึ่ง
คนต่อไป
ไม่เรื่องเลยนี่
คนต่อไป
ระวังตัวด้วยโอ้โห
ไอ้นี่ใครเนี่ยพระองค์ท่าน
ไอ้นี่ทหารเอก
เขาคือใคร
ดาวตลกขุนแผนน้อย
<laughs> ทำไมเขาใช้ฉายานี้
ไอ้นี่สุดยอดเลยไอ้นี่ล็อกเอวอ่ะ
อ๋อดาบไม่ดีเนี่ยเปลี่ยนดาบซะหน่อย
เรื่องมากจะด้วย มึงมองหน้ากูทำไม มาลองไป ไอ้นี่เหมือนมันจะเคืองมันมีมองหน้ากูด้วย
ดาบไม่ดีอีกแล้วเหรอ
แข็งแรงหน่อย
โอ้โหดาบไม่ดี แม่ก็เปลี่ยนอยู่สองดาบ ยอมแพ้ไปเลย
โอ้โหเบี้ยวเลย
โอ้โหโดนแรงเลย
ในเรื่องมากนะ
คนต่อไป
ไประวังตัวนะ โอ้ยนี่นอบน้อมเฮ้ย
ขอพรเลย
ไปจับหัวมันของมันก็ขึ้นเลยดิ
เจ้าเขาตกใจอ่ะ
นี่มึงจบจากการลำที่ไหน
มีรถหวอมาด้วย
รีบประลองไว้เดี๋ยวปีตายก่อน
เฮ้ยมึงฟันดีๆหายจะโดนหน้าเจ้ากู
เออ
เอาผิดด้าน
ผิดแล้ว
ผิดด้าน
ไอ้นี่ชอบย้อนสอนตลอด
ไม่เรื่อง
เข้าโรงแรมย้อนสอนกลับเลย
แสบหูเนี่ย
พ่อตายเหรอ
เฮ้ย เขาเป่าให้มึงเนี่ย
เฮ้ย
เปล่าไม่เอาก็ไม่ชอบมันแสบหู
โอเค
มันเป่าดีก็ว่ามัน
ชมการไล่ลำจากดาวตลกโอ้
เฮ้ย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 โอ้โหร่อนน่าดู
อะไรของมึงวะเนี่ยเฮ้ย
นี่มึงมีแรงไหมเนี่ย
อ๋อ ไปเรียนมาไปเรียนมา
เฮ้ยมึงล้มมวยหรือเปล่าวะเนี่ย
ทำไมยอมแพ้ง่ายจังอะ
ฮะ
ไม่ยอมแพ้ง่ายจัง
เดี๋ยวโดนนินทา
คนต่อไป มาลาเต็มที่
มึงล้มมวยปะเนี่ยฮะ
ไม่ล้มไม่ล้ม
ไอ้นี่ ไอ้ชุดชมพูนี่ดูหน่วยก้านดี
นี่ หลักการที่สุดแล้วคนคนนี้
ดูหน่วยก้านดี
เอาดีๆเขามั่งเอาดีๆมาโชว์เขา
ใช้ได้ ไปตั้งใจ
เฮ้ย กูก็เพิ่งชมอยู่ด้วยเมื่อกี้เนี่ยว่าดีปัญญาอ่อน
ไหนบอกหลักการไงก่อน ลองตัวนะ
โอ้โห สุดยอดเพื่อนสุดยอดมาก
ดูลูกเรา
สู้นานเว้ย
คนสุดท้ายแล้ว
เฮ้ย
ไอ้บัตรส้มแพ้อย่างนั้นเหรอ
โห ยอด เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้ยอดครับ
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
บ้าไม่ได้มาตบหน้าเจ้าเนี่ยเอา
ไปไหนอ่ะ ตายแล้วพระองค์
ไอ้นี่ไม่ให้โดน
เฮ้ยเดี๋ยว
โดนด้วย อะไรพี่อ่ะ
เมียกูหายไปไหนเนี่ย
เอาตาบอดไม่ใช่เหรอพี่ค่ะ
ไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้ว
เฮ้ยไปถูกแล้วเนี่ย
เป็นอะไร ไปไหนอะ
เอ้า
แม่
โอ้โห
องค์หญิงขาสั้นแล้ววิ่งไวได้ด้วยนะ
สับยิกๆเลย
ระวังเนี่ยค่ะ
องค์หญิง
มานี่
ตาบอดวิ่ง
เฮ้ยอย่าจับมือเมียเรานาน
โอ้ยมีหึงจริงๆด้วยเนาะ
แต่พ่อเจอแล้ว
องค์หญิงหน้าตาเหมือนหมีแพนด้า
เฮ้ย
ไปไวเหลือเกิน
ใครตบกู
กู
เอ้า
กูใครมึงอะ
เอ้า
มานี่ดิ มานี่ดิ
ได้
มึงตบกูไหมมานี่ มึงตบกูไหมฮะ
เอาพงบอกว่าอะไรอ่ะ
กูบอกว่าใครแพ้ก็โดนตบมา
ใครแพ้โดนตบหน้า
เออ
ก็เมื่อกี้เนี่ย ใครต่อใครแพ้ก็โดนตบหน้าหมดทีนี้ไอ้ทาราชนะพระองค์ผมท่านรู้ว่ามันไม่กล้าตบพระองค์แน่ผมท่านเลยตบแทน
จะบ้าได้ไงลูก
ทำไม
กูเป็นเจ้ามึงตบหน้ากูแล้วใครจะรับหน้าถือตาลูก
เอ้า มันเป็นคำสั่งของพระองค์อะ
มันไม่ได้มันก็ต้องเว้นกูไปสักคนนึง
จะเอาไงอ่ะ
การประลองครั้งนี้กูจะแพ้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น กูจ้างมึงแล้วกัน กูจ้างมึงแล้วกัน
จ้างผมฉัน
ใช่
ไปทำอะไร
บอกให้ทารา
บอกทารา
ว่ากูจ้างมันล้มมวย ถ้ามันแพ้กูนะ เสียมัน1,000
ผมจ้างของฉัน1,000
ถูกต้อง
ให้ไปบอกกับทารา
ใช่
ให้ทาราล้มมวย
ใช่
ถ้าเกิดทาราล้มมวยผมจะให้มัน1,000
ถูกต้อง
ได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยว เรื่องนี้รู้แค่สองคน อย่าให้ใครรู้ดิเป็นความลับ
ได้ มีอะไร ทารา
ฮะ
เจ้า เขาให้กูมาบอกกับมึงว่าเขาจะจ้างมึง1,000เขาจะจ้างมึงเนี่ย500
อะไร1,000หรือ500
500กู
1,000หรือเปล่า
อันนี้เขาจ้างกูอีก500ไง
ใช่หรือเปล่า ตกลงแล้วทำไมอ่ะจ้าง500ทำอะไรเพื่อน
ไปแพ้เขา
เดี๋ยวสู้ใหม่แล้วก็ให้แพ้ เอาตกลง
โอเคนะ
ยังไง
ของท่าน
ว่า
ไอ้ทาราบอกว่า 2,000 ได้ไหม
2,000 มันมากเกินไป
ฮะ
2,000 มากเกินไปเอา1,000ก็พอ เดียว
2,000
เฮ้ย1,000เนี่ยถ้าเป็นเจ้านะเฮ้ย
2,000
1,000
2,000 2,000 ไม่ยอมแพ้มันไปเลย
ไม่ยอม เอา 2,000 2,000 ก็ 2,000 เอาหน่อย
ไม่มีอะไรพออะไรกัน
โอ้โหมึงร้อนตัวมากเลยนะ
มีอะไรบ้าง
300ได้ไหม
300 300
ฮะ
300ก็ได้
300นะเพื่อนนะทำใจหน่อยนะ
ทำไมไม่เป็นไร
หนักเหมือนกันเพื่อน
ยังไง
3,000ได้ไหม
ฮัลโหล 3,000 มากเกินไป
ฮะ
เอา 2,000 ก็พอ
สาม
สองพอ
สาม
ฉันเป็นเจ้านะเนี่ย
สาม
สอง
ก็ยอมแพ้ไปเลย
เฮ้ย ไม่ยอม เอา 3,000 ตัดสินใจเลยขอบใจมาก
เจ้าเจ้าไปได้ไหม
คืออะไรอ่ะเจ้าเจ้า
ถ้าเกิดมึงแพ้เขาเดี๋ยวเขาเป็นยอดขุนพลเลย
ก็คือสรุปแล้วไม่ได้ตังค์
ไม่ได้แต่มึงได้ยศถาบรรดาศักดิ์นะเพื่อน
ก็ดีแล้วก็ที่มาที่นี่อยากจะมียศนั่นแหละ
เอาลูก มึงไปแพ้เขาอย่างเดียว
ฟรี
โอเคนะมึงแต่มึงไม่ได้อะไรเลยได้ยศถาบรรดาศักดิ์อย่างเดียว
ได้
กูไม่ได้อะไรเดินเหนื่อยเลยเนี่ย
ตกใจอะไรอ่ะ
ยังไงเนี่ย
ได้ตกลง แต่ว่าถ้าเกิดมันแพ้เนี่ยอย่าไปซ้ำมัน
เอ้ยรู้นะ
อย่าไปตบมันนะ
ฉันไม่ตบอยู่แล้ว ลองฝีมือใหม่
รู้เรื่องไหม มาลองใหม่นะ
หลังจากที่นัดแนะกันแล้วครับนี่เป็นอันว่าลูกกันครับ
รู้เรื่องไม่เอารู้เรื่อง
การจะเป็นไปอย่างไรครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เอ้า
ลา
เรื่อง
แพ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยอดรักเฮ้ย
ไอ้ยอดรักทำไมเฮ้ย พอ ไอ้จุดไอ้ยอดรัก
เอาแล้ว
ไปไหน
รอดเอาแล้วอยู่ไม่ได้นะครับ
ตบเจ้าได้
โอ้ยนี่ตบรัวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพระองค์ท่านเมียอยู่เปล่า ไม่ต้องห่วงกูคว้าไว้แล้ว
พระองค์ไหวหรือเปล่าพี่ค่ะ
พอเธอไหว
เห็นคนตกไปเนี่ย
จำไม่ได้เลย
รอดตัวมึงไอ้ยอดรัก
โอ้ย
ไปตามจับมันมา เร็ว
มันไปไหนแล้ว
มัน
อ้าวมึงออกมาข้างเดียวอ่ะ
ถือรองเท้ามาทำไม
เฮ้ยใครลงแมงล่างมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครตบกูเฮ้ยโอ้ ลงแมงล่างไหมขึ้นมาข้างบนดิเฮ้ย
ไม่ขึ้น
ขึ้นมา
ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่
ขึ้นมา
ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่
ขึ้น
ไม่ไป ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป
ไม่มาไม่จ่ายค่าตัว
งานกูไป
มึงไปไกลยังเนาะ
เหนื่อยเลยกู
เฮ้ยกลับมา
มาเร็วมารางวัลนี่ก่อน
ไหน
นี่นี่นี่ตรงนี้นี่
ไหน ไหนดี
เดี๋ยวหูเดินสักไกลเลย เห็นอะไรเปล่าเฮ้ย
เดี๋ยวปิดให้
พุ่งตรงไปนู่นเลยนะ
เร็ว
ไอ้นี่ป้องหน้าเห็นดูเชียว
เป็นห่วงมันเดินไปไหน มันเป็นเพื่อนฝูง
เฮ้ยกลับมาเร็ว
ขอบคุณพี่ก่อน
มองอะไรกันจัง
พระองค์
อะไรวะ
ฝีมือทหารใหม่เป็นยังไงบ้างพี่ค่ะ
ปิดให้
ขึ้นมาพี่ค่ะ การประลองครั้งนี้หม่อมฉันเป็นฝ่ายชนะพี่ค่ะ
เจ้ามาทำไมเนี่ย
พ่อเห็นแล้วลูก
ขอบคุณ
ครับ ไปขึ้นมาเลย มึงยืนทำอะไรกันเนี่ย
น้องมาดูลิเก <laughs>
เขาไม่ดูลิเกนั่งวะ
มึงดุจังเลย
นั่งที่เหมาะๆไป ขอบคุณครับพี่แบงค์ ขอบคุณครับพี่
นี่ไหว้เขาก่อน
แบงค์ ขอบคุณครับ
ฮะ
เฮ้ยมานี่สิมาเล่นต่อเร็ว
มันโล่งๆนะ
อะไรอ่ะพื้นที่เหรอ
มัน เห
ทำไมอ่ะ
มือนตังหายเลย
เก็บของก่อน
ก็ได้ไปแล้ว
เอาเล่นต่อไหม
เสด็จพ่อว่าไงบ้างพะยะค่ะ
นี่ มึงเอาไปเถอะนี่ใบงานมึงอยู่นี่หมดเลย สัญญาเดี๋ยวกูเอาคณะกูไปเล่นแทน
เอ้า มีคณะด้วยเหรอเนี่ย
เออ
กับใครเนี่ย
กะออส
ใครอ่ะพี่ออส
ชื่อคณะอะไรอ่ะ
เต่าออสกอดคอล่ม
จะดังไหมเนี่ย
จะสู้อาทิตย์ส่งแสงได้เหรอวะ หนาขนาดนี้กูว่าพออยู่พอกินแล้ว
ผ่านสนิมขึ้นไปแล้วป้ายมึงอะ
เฮ้ยลูกพ่อ พ่อเห็นแล้ว เฮ้ยมึงสนใจหน่อยเฮ้ย มึงจะเป็นทหารกันไหมเนี่ย
ขอเดชะ
ฮะ
อาทิตย์ส่องแสงขโมยตังค์ไหม
ให้มันไปเถอะงานมันไม่มี นี่ ลูกพ่อ พ่อเห็นแล้ว